อาณาจักร แอนทองประสม อยู่ก่อนแต่ง เอทินพันธ์ สบายทั้งชาติแม้ไร้งานวิวาห์ อาณาจักร แอนทองประสม ทุ่มสิบล้านอยู่ก่อนแต่ง เอทินพันธ์ เป็นอีกดาราสาวที่สวย และรวยมากสำหรับ แอนทองประสม ที่ล่าสุดผันตัวมาทำหน้าที่ผู้จัดละครอีกตำแหน่ง อีกทั้งยังมีกิจการและธุรกิจอีกหลายอย่างจนตอนนี้เรียกว่ากลายเป็นเศรษฐินีสาวอีกคนของวงการไปแล้ว คือการเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั่นเองโดยล่าสุด แอนทองประสม เปิดเผยว่าตอนนี้ธุรกิจห้องพัก เอ เอ็น เอ็น อี เอส Pace ย่านพัฒนาการได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมภูมิใจนำเสนอด้วยว่าเป็นห้องพักหลักพันแต่วิวหลักหมื่น ซึ่งก็มีคนให้ความสนใจกันไม่น้อยเรียกว่าเป็นสาวที่ขยันทำงาน แถมยังสวย และรวยมากอีกด้วย ก่อนหน้านี้ แอนทองประสม เล่าย้อนถึงความทรงจำวัยเด็กชีวิตตัวเองที่ทางบ้านไม่ได้ร่ำรวย ฉะนั้นอะไรก็ตามที่พอจะช่วยแบ่งเบาภาระของยายได้เด็กหญิง แอนทองประสม จะไม่เคยเกี่ยง และเพราะความยากจนในวัยเด็กบวกกับและสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นั้น ทำให้เธอแอบรู้สึกในใจ ว่าที่นี้ไม่ใช่ที่ที่เธอควรจะอยู่เธอจึงเลือกกำหนดเส้นทางชีวิตตัวเองให้รักดีและใฝ่ดีและจากที่เป็นเด็กบ้านจน ขาดโอกาสก็ก้าวมาเป็นนางเอกแถวหน้าจนได้รับฉายา เจ้าหญิงวงการบันเทิง และปัจจุบันก็กลายเป็นผู้จัดมือทอง เรื่องความรักไม่คิดมากหากคนมองอยู่ก่อนแต่งกับเอทินพันธ์ บอกตอนนี้โตกันแล้วไปไหนมาไหนก็ไม่ปิดบัง เราไปไหนมาไหนด้วยกันไม่เคยปิดบังอยู่แล้ว และเข้าบ้านกันเป็นเรื่องปกติเพราะตอนนี้อายุจะสี่สิบปีแล้ว โตโตกันแล้วตนไม่คิดมาก หากคนมองว่าอยู่ก่อนแต่ง เพราะมีอะไรหลายๆอย่างทำให้คนมองแบบนั้นได้ ส่วนเรื่องแต่งงานยังไม่รีบหากพร้อมแต่งก็แต่งจะไม่เอาแรงบีบของสังคมมาเร่ง และตอนนี้ตนก็ยังไม่มีเวลามาจัดงานแต่งงาน ขอทำงานละครก่อนเขาก็บอกว่า ถ้าไม่ไหวก็พักทำละครปีเว้นปีก็ได้ เพราะตนเป็นคนจริงจังกับการทำงานมาก